สวัสดีครับมาอีกคลิปแล้ว อ้าว วันนี้นะครับ วันนี้วันที่ 23 มิถุนายน 66เริ่มปลูก เย็นวันที่ 23 มิยอนะครับ มาช่วงเย็นก็ ปลูกได้ 8 ต้นนะครับ 8 ต้น มาดูกันครับว่าผมสลับยังไงนะครับ ผมจะเรียงตามความเหมาะสมของ สภาพพื้นดินนะครับตรงไหนที่มัน เป็นดอนก็จะปลูกไม้อีกแบบนึงตรงไหนที่มันเป็นที่ลุ่มตรงนู้นจะเป็นที่ลุ่มหน่อยก็จะปลูกไม้อีกแบบนึง เพื่อที่จะให้เขาเหมาะสมกับ ไม้ป่าที่เราลงนะครับ ต้นแรกนี่ผม จากแนว สะเดาตรงฝั่งนั้นนะครับฝั่งขวามือนะครับแล้วก็มานี่แถวที่2ก็จะเป็นต้นแรก เป็นต้น กันเกลานะครับต้นกันเกลา ต้นที่2ก็จะเป็นกระพี้เขาควาย ต้นที่3ก็จะเป็นไม้แดง ส่วนใหญ่เป็นไม้ไม่ใช่ส่วนใหญ่ทั้งหมดเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับไม้แดง ไม้แดงอันนี้ก็จะเป็น อะไรเนาะ มหาดมหาด อันนี้เป็นมหาดนะครับมหาด โอ้สูงเลยสูงเมตรกว่าเลยครับ มหาดอันนี้ก็จะเป็น มหาดนั่นจะเป็นที่ดอนนะ มาโซนนี้ก็จะเป็น ที่ลุ่มหน่อยจะมีน้ำขังนะครับในกรณีที่ฝนตกหนักๆปีไหนที่ฝนตกหนักๆตรงนี้จะเป็นน้ำขังขังเป็นเดือนเลยนะครับขังเป็นเดือน ก็ปลูกที่เหมาะสมก็จะเป็นเนี่ยตะเคียนครับตะเคียน นี่เป็นตะเคียนทอง ตามด้วยยางนานะครับยางนานี่ก็เหมาะกับ ที่ลุ่ม ที่น้ำขังยางนา ตรงนี้ก็ยังเป็นที่ลุ่มอยู่ก็เป็นตะเคียนทองนะครับตะเคียนทอง ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ดอนขึ้นมาแล้ว ก็จะเป็นตรงนี้เป็นต้นสาทรครับนี่สาทร สาทรกับไม้แดงนี่ถ้าเบี้ยมันนี่จะใกล้เคียงกันมากเลยครับสาทรกับแดงนี่คือแตกต่างกันตรงดูสังเกตใบนะครับ ตรงปลายใบเนี่ยสาทรจะแหลมยาวครับแหลมยาว นี่สังเกตดูนะครับปลายใบจะแหลมยาวนี่สาทรไม้เนื้อแข็งนะครับ ไม้เนื้อแข็งมีค่าความแข็งสูงนะครับพันขึ้นนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ1,200ขึ้นนะครับเนี่ย เดี๋ยวยังไงผมจะมา บอกข้อมูลเกี่ยวกับไม้เนื้อแข็งนะครับเพราะไม้เนื้อแข็งนี่จะมีค่าความแข็งนะครับ 1,000 ขึ้นไป 1,000 ขึ้นไปก็ จะถือว่าเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ นี่สาทรเดี๋ยวจะเปรียบเทียบ นี่ต้นที่8นะครับ เดี๋ยววันนี้จะปลูกต่อหรือเปล่าเดี๋ยวดู ต้นที่8ก็เป็นต้นสาทรละ เดี๋ยวจะให้สังเกตเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆสังเกตครับว่า ใบสาทรอย่างเงี้ย ต้นสาทรกับต้นแดง มันจะคล้ายๆกัน นี่สาทรปลายใบจะ แหลมยาวนะครับนี่ปลายใบจะแหลมยาวเดี๋ยวพาไปดูต้นแดงอีกทีหนึ่ง พาดูต้นแดง นอกนั้นเราก็สังเกตง่ายนะครับ ถ้าเป็นใบอย่างอื่นก็สังเกตง่ายนี่ไม้แดง ไม้แดงคล้ายกันมากครับคล้ายกันมาก ลักษณะใบคล้ายกันแตกต่างกันตรงใบนี่แหละครับนี่ ใบไม้แดงก็จะ ไม่ยาวเท่าสาทรนะครับ นี่ จะแหลม แหลม แหลมขึ้นแล้วก็ยาวออกมานิดเดียวสั้นๆเห็นไหม ส่วนสาทรเมื่อกี้นี่ปลายใบจะแหลมยาวออกมา นี่ความแตกต่างนะครับความแตกต่างระหว่างสาทรกับแดง โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าพรุ่งนี้จะปลูกได้กี่ต้นวันนี้ อาจจะลงอีกสัก2ต้นได้สัก10ต้นนะครับได้สัก10ต้น โอเคนะครับลาไปก่อน ใครอยากปลูกก็ เริ่มลงมือปลูกไปด้วยกันเลยครับ อย่าปล่อยให้ พื้นที่ว่างนะครับอย่าปล่อยให้พื้นที่ว่างเสียโอกาส พอปลูกแล้วก็ดูความเจริญเติบโตแล้วก็จะมีความสุขอันนี้กันเกลานะครับ โอเคนะครับส่วนฝั่งทางนี้ก็จะเป็น ไม้ ต้นกล้วยต้นละมุด ต้น ลิ้นจี่ฝรั่งอะไรเงี้ยครับ ส่วนถัดไปจากโซนไม้สวนนี่ก็จะเป็นไม้ป่าทั้งหมดเลยนะครับ โอเค เราเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ